อิงฟ้าแท็กมือเบิ้ลปทุมราชเดินแบบในงาน BEARBEARY The Empower พลังแห่งความเป็นตัวเอง BEARBEARY จับมือเซ็นทรัลเอาใจคนรักยีน ผุดแคมเปญสุดยิ่งใหญ่ เซ็นทรัล BEARBEARY The Empower พลังแห่งความเป็นตัวเอง กำเนิด ปรากฏการณ์ยีน fever ที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ในรูปแบบ ยีนในฝันผู้สวมใส่เท่านั้นที่จะรู้ ซึ่งเป็นประโยคที่ลูกค้าตั้งให้แบรนด์มานานกว่า ห้า ปี กับแฟชั่นโชว์รันเวย์แก้วสุดปังอลังการภายใต้คอนเซปต์ BEARBEARY The Empower พลังแห่งความเป็นตัวเองเพื่อคนรักยีนเพื่อเทรนด์ยีนแบบสับแบบจัดเต็ม งานนี้ได้ยีนไอคอนขาอ่อนอย่าง อิงฟ้าวราหะ มาปะทะ iconic ไทยแท้อย่าง เบิ้ลปทุมราช เดินแฟชั่นโชว์บนรันเวย์แก้วสะท้อนแสงยาวสุดลูกหูลูกตาพร้อมเหล่านายแบบนางแบบที่นำพาคุณผู้ชมเข้าสู่โลกแห่งแฟชั่นที่ทันสมัย ผสมผสานความสง่างาม และแฟชั่นอย่างลงตัวที่มอบความสบาย นุ่มน้ำหนักที่พอเหมาะพอดีและคุณภาพที่ยอดเยี่ยม เหมาะสำหรับคนที่ต้องการแฟชั่นที่ดูดีทนทานตลอดทั้งวันและคงความเป็น BEARBEARY และยังปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตสุด exclusive ของอิงฟ้าวราหะ และเบิ้ลปทุมราชที่สร้างความประทับใจให้กับคนดูและแฟนคลับที่มาให้กำลังใจเต็มพื้นที่ลานโปรโมชั่นจัดงานณศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกตเลยทีเดียว อิงฟ้าเผยถึง BEARBEARY ว่า ยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้มาร่วมงานกับแบรนด์ BEARBEARY สนุกและตื่นเต้นกับการเดินแบบและได้เจอทุกๆ คนที่สำคัญวันนี้ยังได้เห็นแนวคิดการดีไซน์ mix and match ชุดในหลากหลายรูปแบบ หลายสไตล์ที่โมเดลใส่ในวันนี้ด้วย สวยทุกชุดเลย หลากหลายสไตล์มาก ๆ ส่วนตัวรู้สึกว่าสัมผัสแรกเลยใส่แล้วรู้สึกสบายมากเลยค่ะ เนื้อผ้าเขายืดหยุ่นนิ่มเย็นสบายมากใส่แล้วรู้สึกสบาย ตัวสบายผิวมากเหมือนไม่ได้ใส่ยีนอยู่เลย เพราะปกติเวลาเราใส่ชุดยีนจะรู้สึกไม่สบายตัวผ้าจะแข็งๆหน่อยแต่ของ BEARBEARY ไม่เป็นเลยและดีไซน์ของ BEARBEARY ดูดีมากใส่แล้วรู้สึกมั่นใจขึ้นมากๆ เพราะรูปทรงและดีไซน์เกินสัดส่วนเกินได้เนียบมากเข้ากับสรีระคนไทยมากๆ ปกติชีวิตประจำวันโดยส่วน มากฟ้าเป็นคนชอบใส่ยีนออกไปข้างนอกอยู่แล้ว เพราะว่าใส่ง่าย match ง่ายใส่กับอะไรก็เข้ากันแค่กางเกงยีนกับเสื้อยืดสีอะไรก็ได้เข้ากับยีนหมดก็ออกจากบ้านได้เลย แต่ถ้าจะให้ลุคดูเต็มหน่อยก็แค่เติมเสื้อแจ็คเก็ตยีนไป complete look ได้เลย match ง่ายมากแล้วยิ่งเป็นยีนของ BEARBEARY ใส่แล้วสบายเลยทำ activity แบบไหนก็ได้เพราะมีความยืดหยุ่นเยอะใส่แล้วสบายตัวสบายผิวมาก อยากฝากให้ทุกคนได้ลองใส่ BEARBEARY ดูสักครั้งรับรองว่าต้องติดใจแน่ๆนอกจากดีไซน์ที่สวยแล้ว ยังใส่สบายอีกด้วยและมีดีไซน์หลากหลายสไตล์ให้เลือก และที่ชอบมากเลยคือขั้นตอนการผลิตของแบรนด์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะตอนนี้ ทางด้าน คุณวนิสาดวงจินดา ผู้บริหารแบรนด์ BEARBEARY ได้เปิดเผยว่า สินค้าเราผลิตจากเส้นใยไลคราเป็นเส้นใยยืดคุณภาพสูง นำเข้าจากต่างประเทศและเป็นที่ยอมรับด้านคุณภาพในระดับสากล โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการผลิต เส้นใยจะมีความเหนียวและคงทน ด้วยเทคนิคพิเศษเอกลักษณ์ของไลก้า BEARBEARY ได้ก้าวขึ้นมานำเสนอความเป็นไปได้ใหม่ของยีนที่ผสานคุณค่าใน สาม มิติความมั่นใจ Confidence ความสบาย Comfort และความมีสไตล์ Stylish ผ่านแนวคิดและนวัตกรรมระดับโลก ยีนจาก BEARBEARY ไม่ใช่แค่เสื้อผ้าที่สวมใส่เพื่อให้เข้ากับเทรนด์แฟชั่น แต่เป็นนิยามของสมการที่เชื่อมต่อระหว่าง Confidence Comfort และ Stylish เข้าด้วยกันอย่างลงตัว โดย BEARBEARY ไม่ได้สร้างยีนตามมาตรฐานที่มีอยู่ทั่วไปแต่ได้พัฒนาโครงสร้างทรงกางเกง โดยผู้ออกแบบที่เข้าใจและเป็นผู้ใช้งานจริงมาตลอดหลายปี ด้วยการนำเสนอสไตล์ใหม่ที่สร้างขึ้นจากความเข้าใจในสรีระและการเคลื่อนไหวของผู้หญิงไทย โดยเฉพาะผู้หญิงธรรมดาที่ไม่ได้มีรูปร่างดีเหมือนนางแบบแม้แต่ความสูงก็เป็นปัญหาสำหรับการเลือกยีนเพราะยีนต่างประเทศขาจะยาวต้องนำมาตัด ซึ่งแต่ละทรงของ BEARBEARY นั้นถูกคิดค้นด้วยความตั้งใจให้ผู้สวมใส่รู้สึกมั่นใจในทุกก้าว โดยไม่เสียความสบายหรือความคล่องตัวค่ะ BEARBEARY ยังมีสิทธิพิเศษมากมายให้ทุกคนได้ช็อปกันแบบเต็มสตรีม ซึ่งทั้งหลายสามารถเข้ามาเลือกช็อปเข้ามาค้นหาไอเดียการแต่งตัวใหม่ๆ อัปเดตเทรนด์และช้อปปิ้งกันได้ที่ BEARBEARY The Empower พลังแห่งความเป็นตัวเองที่ช็อป BEARBEARY ทุกสาขาทั่วประเทศ